เรียนร้องเพลง
เหมือนป้ามาเป็นนักเลงตอนแก่
ใช่เหมือนมาทวนแบบ
นะแล้วมาเป็นนักเลงตอนแก่
จำได้ตอนตอนประถมต้นเรียนคุณเอ่อเรียน
ตามโมนานะคะ โดเรมี
โดเรมี
มี ฟาโซ
มีฟาโซ
เอาลูกคอด้วยนะ ลาทีโด
ลาทีโด
โด โดโซลา สามสองหนึ่ง โด โด โซ
ลา
โซ ฟามี
โซฟามี
เอาเสียงตรงเอาเสียงตรงอย่าใช้เสียงหลอก เรทีโด เรทีโด เร ที โด
เรทีโด
หายใจเข้านะคะ โดเรมีฟาโซลาที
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 เสียงคนนี้
ไม่มีในนี้
คนอื่นหลงอ่ะ
ไม่มีในนี้
เอา
มันอยู่กับหนู ไม่ต้องดูหนังสือไม่ต้องขยันไม่ต้องขยัน ฟังนะคะ โดเรมีฟาโซลาที
โดเรมีฟาโซลาที
โด เร โด เร
มี
เราต้องอ้าปากอ้าปากยังคะ เออโด เร มี มีอยู่ตรงนี้เอาออกมานะ มี มี ฟา โซ ลาหายใจเข้า ทีหายใจเข้า โด
ไม่รู้ไปเรียนมาได้ยังไงเก่งจริง
เรียนอะไรที่ไหน
เรียนเนี่ยเรียนเพลงเนี่ย
มาห้าสิบปีไม่ได้
มีรอยเก่งเนี่ยมีรอยเก่งร้องทีละคำต่อไปยิงยิงยิงหางเสียงนะแต่ก่อนร้องทีละคำ
สวัสดีค่ะ Welcome welcome welcome
มีรอย
ต้นไหนดีคะต้นนี้ต้นไหนต้นนู้นนั่งกับพี่ชมไหมนั่งกับพี่ชม
หางเสียง
ชมพู่อารยา อันนี้ปามี่
แหม เก้าอี้ตื้นเลยเลย วาง
มันมันเป็นไง
ไม่รู้ไม่เป็นไรค่ะได้ค่ะได้
ก็ได้
ได้แต่แต่ละเพลง
เยอะเลย
โดเรมีฟาโซลาที
ผมร้องเพราะแต่ร้อง
พี่ พี่รู้จักเพลงนี้เหรอพี่รู้
แต่ร้องทีละคำยังเพราะเลย ร้องทีละคำยังเพราะเลยถ้าร้องเรื่อยยิ่งเพราะเลย แต่ร้องทีละคำเฉยเลย
ให้เตรียมอาวุธรอผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่ แต่ดังลืออย่าพ่นคอ
อย่าให้พูดต้องเห็นแต่เดี๋ยวเพื่อน
เพลงไอ้เนี่ยเพลงอะไรน้องขอ
แต่แล้ว
เตรียม
ผมร้องได้แต่ร้องแกล้ง
เอาไว้ข้างนี้
ผมร้องสอนทีได้หมดทุกเพลง
พี่กับพี่ชมจะได้ไม่อึดอัด
ผมร้องได้หมดทุกเพลง
ใช่ไหมคะโอเคไหมโอเค
เพลงแรกคือแม่ค้าตาคมไปน้ำท่วมเพลงที่หมดที่หมดแดงก็ได้แม่ค้าตาคม
โอเค
แล้วก็สู้
ที่รู้สึกโมนาให้
มาวิ่ง
ใช่ค่ะ
ปากรให้
หนูให้ค่ะหนูให้หนูเป็นคนให้หนูเป็นคนให้
อ๋อใช่ มีให้อยู่สองคนที่ปากรด้วยอ่ะ
ผมร้องหมดแต่ผมร้องเสียงก่อนก็ดี ร้อง
ก่อนที่จะไล่เสียงไล่เสียงนะคะ ท่านที่มาสุดท้าย ชื่ออะไรคะ
พี่แอลค่ะ
ชื่อคุณแอล อายุสิบหก อายุสิบหก
อะไรคะพี่
อ้าวไม่ใช่ชื่อไม่ใช่ชื่อปามี่เหรอ โอ้ฮะ
อ่าชื่อเล่นปามี่นะคะ
โอ้ my god
และนี่คือพี่ชม พี่ชมนะคะ
พี่ชมเก้าแปดอันนี้เก้าไหร่
และ
เก้าหก
โอ้เก้าเก้าแปดมากกว่าเก้าหก
โอ้เก้าแปด เรียกตัวเองว่าพี่
เอ่อเก้าแปดมากกว่าเก้าหกถูกต้องนะ แล้วท่านนั้นชื่อพี่อาจเอ่อเก้าไหนคะ
เออปลุกระดมหน่อยปลุกระดม
โดเรมี
โดเรมี
มีฟาโซ
มีฟาโซ
นี่ยัง
ให้ให้ให้หางให้หางเสียงโมหายก่อน
อ่า
แล้วตัวเองค่อยตั้งลำดังนั้นเพื่อนๆจะต้องพร้อมกันโมสุดเสียงแล้วเพื่อนๆค่อยค่อยออกนะคะ เอาใหม่นะคะ ไม่ต้องไปอ่านหนังสือ ยังไม่ต้องขยัน ดูดูหน้าหนูก่อนดูหน้าหนูก่อนเอาเก้าอี้เอาเก้าอี้มาวางตรงนี้นะคะแล้วเอาไอ้เนี่ยออกเพราะเวลาถ่ายทำทีวีแล้วมันจะไม่สวย ใช่
เอาไว้ว่า
เดี๋ยวมันออกอากาศแล้วไม่สวย
เอาไว้
สามสองหนึ่ง โดเรมี
โดเรมี
มีฟาโซ
มีฟาโซ
ลูกคอจะเกิดได้เกิดจากเราหายใจเข้าไปแล้วมันเหลือเฟือนะคะเหลือเฟือโดเรมี
โดเร
มีฟาโซ
มีฟาโซ
หายใจเข้านะคะ ลาทีโด
ลาทีโด มันไม่ออกมาเลยอ่ะลูกคอ
โด
โด
โด โซ อย่า มันมันเกิดจากการหายใจที่ต้องหายใจให้ได้หายใจเข้าไปแล้วพักไว้แล้วค่อยออก
แล้วมันออกข้างหลังอ่ะ
ดอกออกข้างหลังมันเป็นเสียงครวญจากช่องแคบ โด โด โซลา
โด โด โซลา
โซฟามี
โซ ฟามี
อย่าเอาเสียงหลอกมาใช้ เร
เด็กเด็กชายคือเสียงแหลมมาก
ที ไม่เอาเสียงหลอกตัวเอาเสียง
โอ้ดีเหลือเกินครู
ค่ะก็อยู่เหลืออยู่อย่างเดียวที่ดีอะค่ะ เอาเสียงตรงโซฟามี
โซ ฟามี
เรทีโด
เร ทีโด
หายใจเข้าก่อนนะคะหมดเสียงของโมนาแล้วค่อยร้องนะคะ เรที โด เร
เร ที โด
โด
โอ้ยจะขาดใจ
โดเรมีฟาโซลาที
โด เรมีฟาโซลาที
หายใจเข้านะคะ โด โดเรมีฟาโซลาทีโดโด
โดเรมีฟาโซลาทีโดโด
เอาเอาเอาชัดๆร้องเพลงมันจะมีเสียงสั้นเสียงยาวใช่ ไหมคะ ถ้าเราร้องในเสียงสั้นแล้วต้องชัดโดเรมีฟาโซลาทีโดโดสามสองหนึ่ง
โด
โดเรมีฟาโซลาที
โด
ดังๆชัดๆโดเรมีฟาโซลาทีโดโด
โด
โดเรมี
เร ฟาโซลาทีโด
โดโดอีกทีนะคะ ประสานเสียงไม่เอาเอาเอาชับชับโดเรมีฟาโซลาทีโดโด
โด
โดเรมีฟาโซลาทีโดโด
โดเรมีฟาโซลาทีลูกเสียงลูกคอค่ะ
โดเรมีฟาโซลาที
โดเรมีฟาโซลาที
โดเรมีมีฟาโซลาทีโดโดโดซอลลา
รอเพื่อน
ซอลฟามีเรทีโดเรทีโดก่อนจากกันก่อนจากกันอย่าลืมฉันนะจ๊ะอย่าลืมฉันจะรอวันที่เธอหวนกลับมาโดเรมีมีฟาโซลาทีโดโดโดซอลลาซอลฟามีเรทีโดเรทีโดจากไปแล้วอย่าไปหายส่งใจหานะจ๊ะส่งมารู้ไหมว่าฉันรักเธอฉันรักเธอโดเรมีมีฟาโซลาทีโดโดโดซอลลาซอลฟามีเรทีโดเรทีโดสุดที่รักอย่าโศกสันจิตใจฉันนั้นมั่นเสมอฉันจะรอวันที่เธอหวนกลับมาโดเรมีมีฟาโซลาทีโดโดโดซอลลา
ผ่าน
ฟามีเรทีโดเรทีโดโดเรมีมีฟาโซลาทีโดโดโดซอลลาซอลฟามีเรทีโดฉันรักเธอ
เราจะดูในหนังสือนะคะ หางตาดูไม่ได้ แต่ดูในหนังสือค่ะร้องโดเรมี ลาทีโดโดโดโซลาโซฟามีเรทีโด เรทีโด ก่อนจากกัน ก่อนจากกัน อย่าลืมฉันนะจ๊ะ อย่าลืม ฉันจะรอวันที่เธอหวนกลับมา โดเรมีมีฟาโซ ลาทีโดโดโดโซลาโซฟามีเรทีโด เรทีโด จากไปแล้วอย่าไปหายส่งไลน์หานะจ๊ะส่งมารู้ไหมว่าฉันรักเธอ ฉันรักเธอ โดเรมีมีฟาโซ ลาทีโดโดโดโซลาโซฟามีเรทีโด เรทีโด หายใจเข้าอึ๊บ สุดที่รักอย่า จิตใจฉันนั้นมั่นเสมอ ฉันจะรอวันที่เธอ หวนกลับมา โดเรมีมีฟาโซ ลาทีโดโดโดโซลาโซฟามีเรทีโด เรทีโดหายใจเข้านะคะ โดเรมีมีฟาโซ ลาทีโดโดโดโซลาโซฟามีเรทีโด ฉันรักเธอ ปรบมือให้ตนเองด้วยค่ะ
Yeah.